ยันไหมน้องกอม ยันไหม ภาษานี้มั้ง อะไรบ้างวะ ผมภาษานี้มั้งเอา ผมยังไม่กินผมเนี่ยผมกินกับรสกินแบบหวานๆเลย รับเลยเร็ว
สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้มีรถกระบะ สภาพดีราคาไม่แพงมาให้รับชมครับ ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งาน ขอเสนอคันนี้ให้ท่านได้พิจารณากันนะครับ เป็นรถ มิตซูบิชิ ไททัน เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ เกียร์ธรรมดาครับ รถสวยพร้อมใช้งาน รถหน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่เคยชนหนัก พลิกคว่ำหรือจมน้ำ เครื่องเกียร์ดี ไม่ไอไม่ดัง ขับทางไกลสบายครับ แอร์เย็นๆเพลงมีให้ฟัง ภายในสวยสะอาดครับ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกไฟฟ้า ระบบไฟทุกอย่างใช้งานปกติครับ แต่ภาษีขาดเกินนะครับ เล่มชุดโอนพร้อม เจ้าของเสนอขายในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ดูรถและทดลองขับได้ที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลาครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม หก ศูนย์ สาม หก สอง สอง เก้า ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ